สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค นะครับ โอ้ วันนี้คึกคืนเลยนะครับ ผม นึกว่าเราอยู่ในสนามนะครับ สนามอะไรนะคุณโป่งของลิเวอร์พูลสนามนะฮะ สนาม ครับ อ่าหลายๆคนรอคอย หลายๆคนรอคอยที่จะอยากจะมา ดูมากเลยนะครับในเรื่องของ T-Talk ในสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ทุกๆแผนกอยากจะขึ้นมาวันนี้หมดเลยเขาบอกว่าอยากจะมาเชียร์ที่สนามจริงนะครับเอ้ยผมว่ามันเป็นห้องนะไม่ใช่สนามนะฮะนะครับวันนี้โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเจอกับพี่โป่งครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่โป่งหน่อยครับ แผนก Engineering นะครับ
เดี๋ยว จะมีช่วงถอดด้วย ครับขอสวัสดีนะครับ พี่นัทนะครับสวัสดีพี่ๆทีม manager ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆ น้องๆนะครับทีมชาว EOT ทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ที่อยู่ในซูมนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ก็ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมนายวิกรอภิรักษ์วงศ์นะครับผมตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกรฝ่ายงานซ่อมบำรุงแผนกวิศวกรรมครับผมน้องๆในไลน์เรียกชื่อช่างโป่งนะครับผม ส่วนฉายาในโลก โซเชียลนะครับผม โป่งร้อยวิวครับผม อยากอยากรู้ว่า อยากอยากรู้ว่าร้อยวิวยังไงเดี๋ยวติดตามในช่วงท้ายครับผม ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ณัฐพงศ์นะครับขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ได้พัฒนาศักยภาพของ พนักงานระดับปฏิบัติการเหมือนกับพวกผมนะครับผมก็จะได้พัฒนาศักยภาพนอกจากจะ ปกติก็ศักยภาพในการซ่อมเครื่องอยู่แล้วครับวันนี้มาโชว์ศักยภาพในการโม้บ้างครับ <laughs> ในการ present ครับในการ present ครับผมครับขอบคุณมากครับ ครับผมก็วันนี้นะครับใน หัวข้อ get result the right way นะครับผมผมจะมานำเสนอนะครับในส่วนหัวข้อเรื่องก็คือ ความอดทนเพื่อไปให้ถึงความสำเร็จ You will never walk alone ครับผม ครับผมความสำเร็จทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ความสำเร็จ มาจากมาจากไหนนะครับผมความสำเร็จก็คือเราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากที่เราตั้งเป้าหมายก่อนนะครับผมคิดตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายความสำเร็จ จากนั้นก็นำมาวางแผนนะครับ ทดลองทำแล้วก็ลงมือทำนะครับ ลงมือทำแล้วก็ทำซ้ำทำแล้วทำอีกแล้วก็ทำต่อไปนะครับผม คำถามคือแล้วทำทำต่อไปทำแล้วทำอีกทำซ้ำทำซากนะครับ ต้องทำไปนานแค่ไหน ความสำเร็จถึงจะมาถึงใช่ไหมครับผม มันต้องทำนานแค่ไหนล่ะครับ ความสำเร็จถึงจะมาถึงเราครับผม สามสิบปีนานไหมครับ นานไหมครับ นานนะครับโอ้สามสิบปีนี่ถือว่านานมากเลยนะครับผม กว่าจะประสบความสำเร็จได้สามสิบปีนี่โอ้โหค่อนข้างจะ ก็ถ้านับปีพศเอ่อปีคริสตศักราชก็หนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงปีสองพันยี่สิบนะครับผม นี่ครับผม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับจากละอ่อนบ้านนอกนะครับละอ่อน ละอ่อนบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผม จนเติบโตมาจนเป็นผมทุกวันนี้ครับผม ดูดูจากรูปแล้วหลายคนบอกไม่น่าโตเลยนะครับ ให้โตนิดนึงนะครับผม อันนี้นะครับผม รองเท้า ตาปูครับตาปูผมจำไม่ได้แล้วตาปูครับผมก็ สามสิบปีนานมากครับ มีอยู่หนึ่งสิ่งนะครับผมที่อยากจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือความสำเร็จของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับผมที่เขารออดทนรอคอยความสำเร็จมาถึงสามสิบปีนะครับ กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์นะครับผม นั่นก็คือ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลครับหรือที่เราเรียกกันหงแดงลิเวอร์พูล เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยว เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับผม ผมเองก็เริ่มรู้จักเริ่มชอบสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ตั้งแต่อยู่ประมาณชั้นป สี่ นะครับผมป สี่ เนี่ยยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกครับ แต่ แต่เอคำนี้มันแบบมันดูแบบยังไงนะ You will not walk alone นี่ก็เลย ตัดไม่ได้ตัดหรอกครับไปแอบฉีกหนังสือพิมพ์ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้าน ตอนนั้นป สี่ เอาไปให้ครูประจำชั้นแปลให้ฟังครับตอนนั้นป สี่ เนี่ยเรายังภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องครับท่อง A ยังไม่ถึง E เลยครับ วัยรุ่นยุคเก้าสิบคงจะรู้ดีนะว่าเราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตอนป สี่ นะครับเนาะต้องป ห้าเหรอ แสดงว่าแก่กว่าผมครับไม่แสดง แสดงว่าแก่กว่าผม ครับพอพอผมตัดเอาคำนี้ครับไปให้ครูที่ที่ประจำชั้นแปลให้ฟังครับคุณครูบอกว่าเฮ้ยคำนี้มันน่าจะเป็นสุภาษิตนะ แต่ถ้าให้ครูแปลก็น่าจะประมาณว่าคุณจะไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายโอ้โหแค่นั้นแหละครับผมคำนั้นนะครับก็ติดอยู่กับผมมาตั้งแต่วันนั้นนะครับผม จนทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ของผมหมวกกันน็อกกีตาร์ กระเป๋าไปเรียนนะครับไปเรียนตอนนี้ครับผม รถมอไซค์ รถยนต์ รองเท้า <laughs> ทุกอย่างครับทุกอย่างผมพยายามติดลิเวอร์พูลเพราะอะไรครับผม ผมใช้คำว่า you will not walk alone เนี่ยคุณจะไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายเนี่ยเป็นคำเตือนเป็นคำพูดที่ผมพูดกับตัวเองครับ ผมบอกกับตัวเองเสมอว่า you will not walk alone ผมจะไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดาย ผมมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องเอ่อเรื่องการใช้ชีวิตผมก็จะบอกกับตัวเองว่า ผมไม่มีวันเดินทางเดียวดายผมมีปัญหาเรื่องงานผมยังมีพี่ๆครับทีมวิศวกรรมพี่ๆทีม maintenance มีพี่ๆต่างแผนกช่วยผมนะครับผมมีปัญหาเรื่องเรียนผมก็ยังมีที่ปรึกษามีครูที่ปรึกษามีเพื่อนๆในห้องผมมีปัญหาเรื่องในการใช้ชีวิตผมก็ยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีลุงป้าน้าอาช่วยให้คำปรึกษานะครับผมผมไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายแน่นอนครับบนโลกนี้และคำนั้นผมก็ยังใช้บอกกับเพื่อนๆผมท่านไหนที่เพื่อนๆผมคนไหนที่เขามาปรึกษานะผมก็จะบอกไปเลยว่า you will never walk alone นะคุณไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายแน่สู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันนะครับผม และ สุดท้ายนี่ครับแม้แต่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับผม น้องแม็กก้านะครับหลายคนถามแม็กก้ามาจากไหนนะครับแม็กก้าก็คือชื่ออดีตนักเตะที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะครับผมก็นำชื่อมาตั้งชื่อลูกชายเลยนะครับผม <coughs> เดี๋ยว หลังไมค์แล้วกันครับ <coughs> ไปต่อไม่เป็นแล้วครับนี่ สคริปต์สคริปต์หายหมดเลยครับตอนนี้ครับนอกนอกจากโลโก้สโลแกนของสโมสรที่ดูเท่ๆแล้ว you will never walk alone คุณจะไม่มีวันเดินทางเดียวดายแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะครับ สิ่งที่สโมสรแห่งนี้นะครับผม ได้ทำให้ผมได้ดูนะครับมีอีกหลายสิ่งเลยครับในการอดทนรอคอยความสำเร็จนะครับผม You will never walk alone วันนี้ ผมให้ดูบรรยากาศนะครับในสนามแอนฟิลด์คนดูประมาณเกือบ ห้าหมื่น คนนะครับผม นี่ครับ ร้องเพลงเชียร์นะครับของนักเตะพวกเขาเองสิบเอ็ดคนนะครับเพื่อให้มี มีแรงกระตุ้นในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะครับ And you never walk alone สักวันหนึ่งผมจะไปนั่งที่นั่นครับเพื่อร้องเพลงนี้ครับ ครับผม ครับ เป็นไงครับบรรยากาศสุดยอดไหมครับสี่หมื่นกว่าคนครับผม ผมขออนุญาตนำเนื้อเพลงนะครับผมมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผม ออกตัวกันนะครับว่า เนื้อเพลงเนี่ยผมขออนุญาตแปลจากความรู้สึกที่ผมอ่านและผมฟังแล้วกันนะครับอาจจะแปลไม่ตรงนะครับผมเพราะว่าออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีใครไปแปลแล้วมันไม่ตรง <laughs> ออกตัวไว้ก่อนครับออกตัวไว้ก่อน ครับผม เมื่อคุณต้องเดินเข้าไปเผชิญกับมรสุมลมพายุอย่ากลัวกับความมืดมนเพราะท้ายที่สุดพายุที่คุณจะเจอหลังพายุที่คุณเจอคุณจะเจอท้องฟ้าเหลืองทองผ่องอำไพเดินเข้าไปครับมุ่งหน้าเข้าไปด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและคุณจะไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายคุณจะไม่มีวันเดินทางอย่างเดียวดายครับผม นะครับรู้สึกฮึกเหิมนะครับตอนนี้ ถ้าอยู่ในสนามนะครับโอ้โหแบบฮึกเหิมมากเลยครับตอนนี้ครับผมนอกจาก คำพูดหรือสโลแกนเนื้อเพลงเท่ๆแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลทำให้ผมเห็นนะครับสามสิบปีพวกเขาอดทนรอคอยแชมป์มานะครับผม พวกเราผ่านอะไรมาบ้างครับผ่านการเป็นรองแชมป์โอ้หลายฤดูกาลเลยครับมีอยู่หนึ่งฤดูกาลเราเป็นรองแชมป์ที่ดีที่สุดครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โอ้โหใกล้เคียงมากครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับโลกไม่จำผู้แพ้ครับโลกจำแต่ผู้ชนะครับผมลิเวอร์พูลผ่านนักเตะมาเยอะมากครับนักเตะระดับโลกและสิ่งสำคัญของฟุตบอลก็คือผู้จัดการทีมนะครับ สามสิบปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาถึงแปดคนนะครับตั้งแต่มอร์แลนซูเนสอีแวนโอเย่เบนิเตสฮอสสันดันกิตจนถึงโรเจอร์ทุกคนทำได้ใกล้เคียงที่สุดแค่รองแชมป์เจ็บปวดมากเลยครับได้แค่รองแชมป์ถูกตาหน้ามาตลอดเลยครับที่เชียร์มาครับ และแล้ววันหนึ่ง ลิเวอร์พูล ก็ได้เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ บุรุษท่านนี้เจอเก้นคล็อปครับ ชายชาวเยอรมันผู้ที่มาพลิกโฉมเปลี่ยนโฉมให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จนะครับผม วันแรกที่เจอเก้นคล็อปมานั่งให้สัมภาษณ์กับทาง นักข่าวนะครับที่สนามแอนฟิลด์เจอเก้นคล็อปบอกว่าเนี่ยถ้าผมเนี่ยนั่งตรงเนี้ยภายในสี่ปีเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจมากเลยว่าผมจะต้องมีสักหนึ่งถ้วยรางวัลเห็นไหมครับเป้าหมายชัดเจนมากครับสี่ปีที่มานั่งอยู่ตรงนี้เขาจะต้องมีสักหนึ่งถ้วยรางวัลย้อนกลับไปดูสไลด์แรกที่ผมบอกครับ เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายครับเป้าหมายชัดเจนมากครับผม แล้วคล็อปทำอะไรอีกล่ะครับคล็อปบอกว่า เราจะต้องเปลี่ยนจาก doubter ให้เป็น believer ณตอนนี้ให้ได้ เอ๊หลายคนคงจะงงนะครับผม doubter กับ believer ต่างกันยังไง doubter ก็คือคนที่มีความสงสัยในตัวเรานะครับแล้วก็ believer คือคนที่มีความเชื่อในตัวเราผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ พี่พเนตรมาถึงอีเกิลออตตาวาครับพี่พเนตรบอกว่า ผมจะทำให้ downtime อยู่ใน target ให้ได้ครับโอ้โห doubter มาเต็มเลยครับนี่ทำไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอก เครื่องจักร run ยี่ เครื่องจักร run งานยี่สิบสี่ชั่วโมง run เจ็ดวันไม่มีเวลาทำนี่เหมือนทำไม่ได้หรอกอ่านี่เดี๋ยว doubter นี่ doubter มาแล้วเอา believer มาไงครับ believer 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 ก็คือคนที่แบบโอ้ยพี่พเนตรแกประสบความสำเร็จจากที่เก่าแกมาแล้วแกมีประสบการณ์แล้วแกทำได้แน่นอนแกมาอยู่ที่นี่แล้วทำได้ยังครับพวกเราแน่ๆครับ ครับโอ้ย เดี๋ยว รอดู result ในเดือนนี้ครับผม ครับ การเปลี่ยน doubter เป็น believer นะครับของเจเกนคล็อปเจเกนคล็อปทำยังไงบ้างนะครับผม งานแรกเลยครับแกบอกซ้อมให้หนัก อย่าพูดเยอะอย่าพูดมากนะครับผม ชนะในเกมนี่คือข้อตกลงระหว่างเขากับลูกทีมของเขานะครับผมทำงานให้หนักครับซ้อมให้หนักไม่ต้องพูดเยอะครับชนะในเกมให้ไว้แค่นี้แหละครับผม หนักยังไงมาดูครับ ผมเอามาจากข่าว พาดหัวข่าวโอ้โหเจ๋งมากเลยครับหนักไปหน่อย แพทย์หงเผยคล็อปซ้อมโหดทำแข้งหงเจ็บบ่อยโอ้โหดูครับซ้อมหนักมากครับซ้อมหนักจนนักเตะบาดเจ็บครับคิดดูเลยครับว่าซ้อมหนักแค่ไหนนะครับผม เจอร์เกนคล็อปทำอะไรอีกครับ เจอร์เกนคล็อปบอกว่าถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในอนาคตณวันนี้คุณต้องเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมในการทำงานคุณณวันนี้ต้องพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะทำงานเจอร์เกนคล็อปทำยังไงครับผม หลายคนคงจำได้ครับช่วงโควิด work at home หลายคน work at home ครับเจอร์เกนคล็อปเหมือนกันครับเขาเตรียมความพร้อมด้วยการ ให้นักเตะลิเวอร์พูลมาซ้อมผ่านวิดีโอคอลครับเห็นไหมครับว่าพร้อมเสมอครับเพราะหลังจากโควิดเสร็จปุ๊บเป็นไงครับนักเตะทุกคนฟิตหมดเลยครับพร้อมที่จะลงสนาม พร้อมที่จะแข่งขันครับไม่มีนักเตะคนไหนบาดเจ็บเลยครับ สุดยอดมาเลยครับนี่แหละครับเขาบอกว่าเตรียมความพร้อมไว้นะครับเพราะหลังจากที่จบโควิดเริ่มซาปุ๊บกลับมาลิเวอร์พูลก็สามารถแข่งได้แล้วก็โดยที่ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยครับผม คล็อปทำอะไรอีกครับผม เขาบอกว่า anyone can have a good day but you have to be able to perform on a bad day ทุกคนนะครับมีวันที่ดีมีวันดีๆแต่ในวันที่แย่ คุณต้องอยู่ให้ได้ครับคุณต้องอยู่ให้ได้ในวันที่คุณแย่ ลิเวอร์พูลเหมือนกันครับ ทีมลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปผ่านการแพ้การเป็นรองแชมป์มาหลายฤดูกาลมากครับนั่นคือวันที่แย่ๆใช่ไหมครับแต่ว่าพวกเขาอยู่ได้ครับเจอร์เกนคล็อปให้นักเตะ มายืนปรบมือให้กับผู้ชนะในวันที่รับถ้วยนะครับผม เพื่อเป็นการให้เกียรติแชมป์แล้วก็แบบปลุกเร้าลูกทีมด้วยครับว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องไปยืนข้างบนให้ได้นะคือต้องอยู่ให้ได้ครับวันที่แพ้ซัวเรสเจอหลาดครับโอ้โหใกล้เคียงมากปีนั้นจะได้เป็นแชมป์ร้องไห้เลยครับ คาริอูสครับเทพอูสของเด็กหง พลาดในนัดชิง แชมป์ยุโรปนะครับแพ้เสียใจมากครับแต่พวกเขากลับมาครับ กลับมาเพื่อซ้อม กลับมาเพื่อทำงานหนักกลับมาเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะไปให้ถึงความสำเร็จให้ได้ครับผม เหนื่อยไหมครับล้ามากเลยครับผม เวลาแพ้บ่อยๆครับผม That little voice in your head say I'm try you have to tell it to shut up โอ้โห เจอร์เกนคล็อปบอกลูกทีมนะครับถ้ามีเสียงเล็กๆเล็ดลอดออกมาในหัวคุณแล้วบอกคุณว่า ฉันเหนื่อยวะฉันล้าวะฉันท้อวะ จงบอกเสียงตอบกลับเสียงเล็กๆนั้นไปว่าหุบปากครับผม คือบอกให้หยุดไปเลยครับ คือ เสียงเล็กๆที่มันเล็ดลอดมาเราบอกให้มันเลยครับหยุดเลยครับหุบปากเลยเราต้องไม่ท้อเราต้องไม่ล้าเราต้องไม่เหนื่อยครับผม และแล้วนะครับผม ในฤดูกาลอย่างที่ผมเคยบอกครับ ลิเวอร์พูลเคยเป็นรองแชมป์ที่ดีที่สุดนะครับในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า พวกเขาแพ้แมนซิตี้อยู่เพียงเพียงแค่แต้มเดียวครับใกล้ถึงความจริงมากแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่แล้วครับในการซ้อมหนักของพวกเขานะครับผม พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศในการฉลองแชมป์ ของลิเวอร์พูลนะครับนี่คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผม ครับผมสุดยอดไหมครับ และแล้วนะครับพวกเราก็ประสบความสำเร็จนะครับในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาได้นะครับผม เป็นไงบ้างครับโอ้โหบรรยากาศเฉลิมฉลองครับพยายามจะทำให้เหมือนที่สุดเลยครับตอนนี้ ครับผม และแล้วนะครับ วันนี้ พวกเราก็สามารถพูดเต็มปากเต็มคำได้ว่า We are the champion yeah! โอเคครับ ขออนุญาตวางถ้วยแชมป์ก่อนนะครับผม ขอยืดยืดสักหน่อยแล้วกันนะครับผม ครับผม ก็ตอนนี้เราพูดปากพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วครับว่าเราคือแชมป์นะครับผม ครับ กลับกลับมาเรื่องผมบ้างครับผมเมื่อกี้ฟังเรื่องลิเวอร์พูลแล้ว มาฟังเรื่องผมบ้างครับก็ผมมีความฝันอยู่ความฝันเล็กๆอยู่ความฝันหนึ่งนะครับคือการเป็นนักดนตรีการเป็นนักร้องนะครับผม ก็ฝึกมาตั้งแต่สิบขวบครับเมื่อแปดปีที่แล้วผมมีโอกาส ถ่ายอัดวิดีโอวิดีโอนี้ต้องขอบคุณพี่กีนะครับ iPhone สี่เครื่องนั้น อัดวิดีโอลงใน YouTube เพื่อจะให้ความฝันตัวเองเป็นจริงนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ พอลงวิดีโอไปปุ๊บโอ้โหมีแต่ feedback กลับมาในทางที่แบบเย้ยหยันถากถางแบบ แต่ผมไม่สนใจครับผมไม่สนใจ ผม ผมใช้คำ ถากถางเหล่านั้นนะครับเป็นพลังผลักให้ผมฝึกซ้อมทุกวันครับอย่างที่เจอกันเขาบอกครับทำงานให้นะครับฝึกซ้อมฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมแล้วก็พยายามลงวิดีโอเรื่อยๆเพื่อเป็นการฝึกตัวเองนะครับผมและแล้ว สิ่งที่ผมทำนั้น ก็ประสบความสำเร็จครับผม ขายของนิดนึงนะครับทุกทุกคืนทุกคืนวันศุกร์สองทุ่มแล้วก็คืนวันเสาร์สามทุ่มที่ร้านเดอะคอนเนอร์เจอกันครับผม ครับผมนี่คือ ครับ ก็ ทุกวันนี้ก็มีโอกาสนะครับทำความฝันตนเองสำเร็จนะครับก็คือมีโอกาสได้ไปเป็นนักดนตรีนักร้องนะครับที่ร้านแม้จะเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ก็ผมก็ถือว่า สิ่งที่ผมทำมานะครับสิ่งที่ผมฝึกซ้อมมาสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายไว้วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับผมและที่สำคัญก็คือผมสามารถหาเงินได้จากนี่แหละครับสิ่งความฝันเล็กๆผมนะครับผม ครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้ครับ โป่งร้อยวิวใน ใน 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 YouTube มี Channel ครับโป่งร้อยวิวใน Facebook มีแฟนเพจโป่งร้อยวิวอยู่นะครับไป search กด Subscribe กดเอ่อไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับผมโอเคครับครับขอเล่นครับผม ฝากจริงๆนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับขอฝากไว้นะครับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายด้วยความเชื่อมั่นว่าต้องสำเร็จทุกคนที่อยู่ข้างๆคุณจะเป็นกำลังใจและพร้อมเดินไปกับคุณเสมอครับ You will never walk alone ครับผมขอบคุณมากครับ
คุณโป่งคุณโป่งอย่าเพิ่งครับ โอเคครับ พอดีบอกเขาว่ารางวัล T-Talk นะครับ จะได้ไป เกาะติดสนามแอนฟิลด์เลยเร่งใหญ่เลยนะนะครับ โอเคครับฮึกเหิมมากวันนี้นะครับมิน่าล่ะที่เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากมาอยู่ในสนามนะครับ เหมือนมากนะครับเมื่อกี้นะ แล้วก็บอกบอกอย่าลืมนะครับ ทีมงานนะ <laughs> เก็บเก็บด้วยนะครับมีตรวจท่าสอด้วยวันนี้นะครับเพชรอาร์มีตรวจท่าสอด้วยนะนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณคุณโป่งมากนะครับ ที่ตั้งใจตั้งใจทำสไลด์มาค่อนข้างเยอะนะครับ เล็กๆนะครับ น้อยๆนะครับ แต่เขาเรียกว่ามากน้อยแต่มากนะครับ วันนี้ไม่ไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยทีมงานนะครับ ช่วยกันนะครับ ก็จริงๆแล้วผมฟังคุณโป่งแล้วผมรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดเข้าไปสู่นะครับในภวังค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นคนที่เล่าเรื่องได้ดีมากน้ำเสียง แล้วก็เขาเรียกว่าเอาตัวอย่างจริงนะครับ และที่มันเห็นผลจริงเอามาให้เราเราได้ชมกันวันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็อยู่ในซูมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณโป่งมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมอยากให้พี่กีแชร์นิดนึงพอดีว่าเห็นเป็นเขาเรียกว่า mentor นะครับ ในการซ้อมต่างๆนะครับ ในการซ้อมให้กับคุณโป่งและกับทีมงานหลายๆคนนะครับ เชิญหน่อยครับพี่กี
สำหรับน้องโป่งเนาะ
เชิญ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 
น้องโป่งเรารู้จักกันมาสักเก้าปีแล้วเนาะเก้าปีแล้ว โทษนะครับ จะบอกว่าน้องโป่งเป็นคนที่เป็น real positive thinking ของจริงเนาะตั้งแต่วันแรกที่รู้จัก จนวันนี้มันไม่มีไม่มีคำว่า เขาเจอปัญหาเยอะแล้วเขาจะท้อเลยสักครั้งนะครับ มีแต่มีแต่ความแบบ มีแต่ mindset ที่ดีมาตลอดนะครับกล้าพูดได้เลยว่าไม่ว่าสถานการณ์ไหน ไม่ว่าจะเจอ machine breakdown กี่รอบนะครับโป่งก็ยัง มีความสุขกับ challenge หรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ เรียนรู้เสมอภาษาอังกฤษก็คือเข้าเซเว่นก็ซื้อ pocket book ภาษาอังกฤษมาอ่าน แล้วเขาก็มาชอบมาถาม grammar กีว่า เฮ้ยดีหรือยังดีหรือยัง ซึ่งเราไม่เคยเจอคนที่ ที่ improvement ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ challenge กับปัญหาตลอดเวลานะครับ ใน T-Talk ตั้งความตั้งใจตอนแรกที่คุยกับกับ กับโนเนี่ยอยากให้คนเอาความเป็นตัวเองนี่แหละมานำเสนอ ซึ่งเวลาโป่งเลือกเรื่องนี้มารู้สึกว่ามันมันมันใช่กับสิ่งที่เราตั้งตั้งเป้าตั้งแต่แรก แล้วโป่งก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเวลาก็เข้ามากด ไลค์โป่งร้อยวิวหน่อยนะครับเขาจะได้เปลี่ยนชื่อช่องมันโป่งหมื่นวิวเนาะให้กำลังใจเขานะทั้งทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตจริง เพราะว่าพี่มองว่าอยู่กับอยู่ใกล้กับอยู่ใกล้กับโป่งทางกับโป่ง มีแต่ความรู้สึก positive positive เราเหนื่อยเราเห็นโป่งเหนื่อยกว่า เราก็จะรู้สึกว่าเรายังมีกำลังที่จะทำได้มากกว่าดังนั้นพี่ให้กำลังใจแล้วก็หวังว่าโป่งจะเป็นกำลังที่ดีให้กับอีเกิลต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณคุณโป่งมาก